สวัสดีครับ พูดเรื่อง Facebook Lite นะครับ คือตัวนี้นะครับ อย่าสับสนนะครับ ครับ Facebook Lite นะฮะ ขาดไม่ได้เลยสำหรับใครที่คิดอยากจะใช้มือถือผลิตเงินทำงานผ่านมือถือ นะ เพราะว่าทำไมครับ คือใน Facebook เนี่ย จะแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ หรือแอปพลิเคชันเฟซที่เกี่ยวกับ Facebook ต่างๆนะครับ Facebook Lite ก็เป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ ที่ดาวน์โหลดได้ทั่วไปนะฮะใน store ของ ระบบปฏิบัติการของท่านต่างๆ Android iOS ต่างๆนะครับ คือตัวนี้นะครับตัวสีขาวไปดาวน์โหลดเลย ผมจะไม่ พูดเยอะนะครับ ตัวนี้มันน่าจะเข้าใจกัน แต่บางคนไปสับสนคือ <laughs> ผมพูด Facebook Lite แต่คุณไปเปิด Facebook ตัวสีฟ้ามันก็จะไม่ ไปด้วยกันไม่ได้นะฮะ คือ ข้อดีมันมากเลยทีเดียว แต่มันก็มีข้อเสียนะ ผมจะพูดเกี่ยวกับข้อดีก่อน แล้วก็วิธีการแก้ไขนะครับ ในจุดอ่อนของ Facebook Lite ซึ่งมันมีเยอะนะฮะ Error บ่อย และ เกี่ยวกับ ปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับ Facebook Lite แต่ถ้า จะคิดจะทำงานบนมือถือจริงๆ ขาดไม่ได้นะครับ เพราะว่า กลยุทธ์อันดับหนึ่งคือกลุ่ม Facebook ในการโพสต์นะ คุณจะไปโพสต์ โพสต์ไลน์โพสต์ Instagram เนี่ย มันก็ยังถือว่าสู้เกี่ยวกับกลยุทธ์ตรงนี้ไม่ได้ก็คือโพสต์กลุ่ม Facebook นั่นเอง ดังนั้น Facebook Lite ออกแบบมาเพื่อการโพสต์กลุ่ม Facebook แล้วก็ความคล่องตัวสูง แต่มันมีอุปสรรค ปัญหาเยอะเหมือนกันพอสมควรนะ ทีนี้อันดับหนึ่งเลยสิ่งที่ Facebook Lite มีแล้วก็ ตัวอื่นก็ตามไม่ทันนะฮะก็คือตัวนี้ฮะสามารถใส่บัญชีเข้าไป ผมยังไม่รู้ limit นะครับว่าจะกี่บัญชี โดยวิธีนี้คือแค่คุณ เข้าระบบนะครับล็อกอินปุ๊บ ใส่ username password และกดนะครับ มันจะมีช่องให้กดตกลงว่าให้ระบบ นะฮะ ยอมรับการเข้าระบบโดยหน้าโปรไฟล์นะครับ คุณก็กดตกลงเข้าไปนะฮะแต่ถ้า เข้าระบบแล้วยังไม่ยอมรับ คุณก็มากดตรงนี้นะครับ เครื่องหมายตั้งค่านะฮะแล้วก็กดติ๊กตรงนี้ อ้าวชิบหายแล้วนะครับ กด บันทึกข้อ รหัสนะครับ มันก็จะให้คุณใส่รหัสแล้วก็กดบันทึกรหัสผ่านนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องเข้าไปตั้งค่าใหม่สัก นิดนึงนะฮะโอเค ย้อนกลับ นะฮะแต่อย่าเผลอไปกดเล่นนะครับ เมื่อสักครู่ผมกดแล้วผมต้องตั้งค่ารหัสใหม่นะครับ ทีนี้ เห็นไหมครับ ปัญหาข้อที่ 1 คือมันโหลดเวลาที่บางครั้ง มัน error นะฮะมันก็จะโหลดช้าแบบนี้ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการแก้ไขนะครับ วิธีการมันโหลดช้าแบบนี้นะครับ ก็คือกดเข้าไปกดปุ่ม Home ครับ กดไปที่ตั้งค่า และไปที่แอปพลิเคชันนะครับ คือไปบังคับหยุดนะครับ บังคับหยุด โดยด่วนเลยนะฮะ สำหรับ กรณีการที่มัน error นะฮะบางครั้ง Facebook Lite เนี่ยเราใส่ข้อมูลให้มันเยอะเกินไปนะฮะจริงๆแล้วมันมีความจำแค่เมก1เมกกว่าๆนะครับแต่เราไป ทำในสิ่งมันเกินความสามารถของมันมันก็ต้องนะมีแบบอืดอาดบ้างนะฮะคือเข้าไปในแอปพลิเคชันปุ๊บไปบังคับหยุดจะไปกดถอนการติดตั้งล่ะนะครับ กดบังคับหยุดปุ๊บนะครับ และนะครับกดปุ่ม Home ไปเข้าลองไปเข้า Facebook Lite ดูนะครับมันก็จะโหลดใหม่ คือบังคับมันหยุดไงฮะ โอเคนี่คือการแก้ไขสถานการณ์นะครับเห็นไหมครับเข้ามาแล้วแต่เมื่อสักครู่นะครับกดเข้าไปดูนะฮะ ผมกดยกเลิกรหัสผ่าน เมื่อกดอีกครั้งหนึ่งนะครับเห็นไหมครับมันจะให้ผมใส่อีกครั้ง นะครับ ทีนี้ อีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าสมมุติว่าบัญชีของเราบัญชีใดบัญชีหนึ่งมันโดนบล็อกแล้วเรากำลังเข้าบัญชีนั้นอยู่ หรือมันค้างแบบกดยังไงก็ไม่สามารถเข้า Facebook Lite ได้เนี่ย สมมติว่าผมอยู่ในบัญชีแลงโก้กิ้งก่าอีสานนะฮะ ทีนี้ เฟซตัวนี้ผมโดนบล็อกนะครับแล้วผมก็ค้างอยู่ในเฟซตัวนี้นะครับ มีวิธีการแก้ไขนะครับคือมีวิธีเดียว นะครับกดไปเหมือนเดิมตั้งค่าไปที่แอปพลิเคชันเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ แอปพลิเคชัน Facebook นะครับเลือกที่ Facebook เหมือนเดิม นะครับไปเพื่อทำอะไรนะฮะ ไปเพื่อไปล้างข้อมูลเริ่มต้นล็อกอินเข้าใหม่ทุกบัญชีนะครับกดไปที่ เห็นไหมครับที่เก็บข้อมูล นะแล้วกดล้างข้อมูลนะครับ คือมันจะข้อมูลเกี่ยวกับการเข้าหน้าเฟซเนี่ย จดจำใบหน้าโปรไฟล์แล้วเข้าเฟซเนี่ยมันจะหายไปหมดแล้วคุณก็เข้าใหม่ทีละเฟซ ทีละ ID นะครับคือกรณีนี้ อย่างที่บอกไปนะ เฟซใดที่เรากำลังเข้าระบบอยู่แล้วมันโดนบล็อกนะครับโดนบล็อกหรือว่า ตรวจสอบพฤติกรรมอะไรต่างๆนะครับ แล้วมันจะเข้าเฟซไม่ได้เลยนะครับมันจะหมุนติ้วติ้วมันจะค้างอยู่อย่างนั้นนะฮะเข้าไปล้างข้อมูล ข้อเสียคือตรงนี้นะครับเข้าไปล้างข้อมูลปุ๊บคุณจะต้องเข้า ล็อกอินทุกหน้าโปรไฟล์ใหม่นะครับมีกี่เฟซคุณต้องเข้าใหม่แล้วก็จดจำใบหน้าใหม่นะครับ ถ้าไม่โชคร้ายจริงๆเฟซก็คงไม่โดนบล็อกนะ ก็ไปศึกษาวิธีการสมัครเฟซนะครับทำยังไงไม่ให้เฟซโดนบล็อกผมก็มีคลิปสอนนะครับ โอเค ทีนี้ รู้ข้อแก้ไข2อย่างแล้วนะครับแบบโดยด่วน ทีนี้ ไปดูตรงนี้นะครับ ข้อดีของ Facebook Lite ทำอะไรได้บ้างแล้วก็สิ่งที่ทำไม่ได้คืออะไร สิ่งที่ทำได้ต่อจากนี้ไปนะฮะคือแบบนี้ครับ ไปดูที่กลุ่มนะครับ โพสต์กลุ่มเราสามารถนะครับ โพสต์ ครับ คือผมตัดต่อมาแบบนี้เลยนะครับ คือเราเลือกกลุ่มค้าขายนะ ที่มันให้ใส่รายละเอียดสินค้า ใส่ชื่อ ใส่ราคาแบบนี้นะฮะ มันจะมีอีกแบบหนึ่งให้กดปรึกษาหรือว่าให้เราโพสต์ได้ทันที มันจะมีลักษณะ 3 แบบนะ ทีนี้เราใส่ตรงที่ให้มันเลือกตรงนี้นะฮะที่มันให้เราเลือก รายละเอียดต่างๆ เราใส่ให้มันครบก็แล้วแต่นะครับ บางอย่างก็ไม่ใส่ก็ได้ ใส่เสร็จแล้วกดโพสต์โอเค เห็นไหมครับ โพสต์ปุ๊บ แล้วรอมันดาวน์โหลด แป๊บหนึ่งรอมันอัปโหลดโพสต์ของเรานะครับย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ สิ่งที่ผมกดก็คือคุณขายอะไรถูกต้องไหมฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ต้องการใส่รายละเอียด แต่บางกลุ่มเขาค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องนี้นะฮะ ถ้าเราไม่ใส่รายละเอียดเขาอาจจะเตะเราออกจากกลุ่มได้นะ แต่ส่วนมากทำแบบนี้ที่ผมบอกนะครับ คือมันจะเป็นคุณสมบัติที่จะสามารถโพสต์ได้หลาย ๆ กลุ่มนะ แนะนำให้ทำที่ผมบอกนะ คือคุณขายกดคุณขายอะไรนะครับ แล้วเลื่อนลงไปใต้โพสต์เห็นไหมครับ โพสต์ในที่อื่นๆด้วย ผมเคยโพสต์ครั้งเดียว 70 กว่ากลุ่มนะครับ แต่ถ้าเราเลือก มากมายหลายกลุ่มเยอะเกินไปมันจะ error นะครับ ถ้าเราโพสต์ประมาณ 20 กว่ากลุ่มมันจะไม่ค่อย error นะ มันช้า ก็กดติ๊กทีละปุ่มนะครับ ช้าๆนะครับ อย่าเร็วนะครับ ปล่อยให้มันโหลด เครื่องหมายถูกนะครับ ไปทีละตัวไปพร้อม ๆ กันแบบนี้นะครับ เลือกไปทีละกลุ่ม นะครับ ผมจะขอตัดคลิปสักครู่นะครับ ครับท่านดูตรงนี้นะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกเนี่ยคือให้มันโหลดทีละ นะครับทีละ กลุ่มนะมันจะอืดอาดมากณจุดนี้ โดยเฉพาะคนที่มีกลุ่มเยอะนะครับ ประมาณ 70 กว่ากลุ่ม แต่อย่าทำแบบนี้ให้มันเกิน 70 กลุ่มนะ ผมขอเตือนเอาไว้เฟซท่านอาจจะโดนบล็อกได้นะสิทธิพิเศษก็คือเฟซที่เปิด เป็น ระยะเวลานาน คือเฟซเก่าสามารถทำแบบนี้ได้ แต่ว่าเฟซใหม่ๆอย่าให้มันเกิน 30 กลุ่มแล้วกันนะครับ เพราะ Facebook จะแบ่งนะครับ แบ่งประเภทเฟซเก่าเฟซใหม่ ผมก็ไม่รู้ว่าเงื่อนไขกี่เดือนกี่วันนะครับ ดังนั้น เฟซเก่าผมจะเดานะครับ ก็คือถ้าไม่เกิน 1 เดือนเนี่ยเรียกเฟซใหม่ ถ้า 1 เดือนขึ้นไปเรียกเฟซเก่าแล้วกันนะ ทำแบบนี้ นะครับ เนี่ยคืออายุเฟซของผมเกิน 1 เดือนนะครับ ผมใส่ประมาณ 20 กว่ากลุ่ม นะครับ แล้วก็กดโพสต์ครั้งเดียวตุ้ม เห็นไหมครับ โพสต์ไปแล้ว 27 กลุ่ม นะครับ ครับนี่ก็เป็นคุณสมบัติที่ถือว่าสุดยอดนะครับ เราไม่ต้องไปโพสต์ทีละกลุ่ม ถ้าเป็น Facebook ตัวหลักนะครับ ตัวสีฟ้าที่คนใช้เยอะเนี่ย ได้ยินข่าวเขาบอกว่าโพสต์ได้แค่ครั้งละ 10 กลุ่มนะฮะแต่ Facebook Lite โพสต์ครั้งเดียว ผมเคยโพสต์ครั้งเดียว 75 กลุ่ม แต่มันเป็นเฟซที่แบบ ผมคิดว่ายังไงก็ไม่โดนบล็อกนะฮะเฟซมันเก่ามากนะครับ ผมก็เลย โพสต์ได้70กว่ากลุ่มนะครับเฟซใหม่อย่าลืมย้ำนะอย่าให้มันเกิน30กลุ่มแล้วกันแล้วมี ID เฟซเยอะๆแบบนี้มันถึงจะดี นะครับ อ่ะคุณสมบัติ ถึงไหนแล้วอ่ะถึงโพสต์กลุ่มมันก็มีแค่นี้ฮะหลักๆนะครับ ทีนี้ คุณสมบัติต่อไปของ Facebook Lite วิธีการดูว่าเรามีเพื่อนกี่คนนะครับให้ทำแบบนี้นะครับกดไปที่โพสต์ปัจจุบันที่สุด ไม่เกี่ยวกับโพสต์ปัจจุบัน เป็นโพสต์ที่มีของเพื่อนนะฮะที่มีคนกดไลค์น้อยๆแบบนี้8คนอะไรอย่างเงี้ยคือเรากดเข้าไปกดไลค์ให้เขานิดนึงกดช่องคอมเมนต์เพื่อดูรายชื่อคนถูกใจนะครับ อ่ะกดรายชื่อดูคนถูกใจแล้วเรามาดูที่โพสต์ของเราเห็นไหมครับมันจะบอกว่าเรามีเพื่อนกี่คนมีเพื่อนร่วมกัน298คนหมายถึงเพื่อนของเรานั่นเองนะครับ กดไลค์ ให้โพสต์ที่มีจำนวนไลค์น้อยที่สุดของเพื่อนเรานะฮะเพื่อที่เราจะไปดูจำนวนเพื่อนของตัวเราเองโอเคนะอย่าสับสนนะครับ วิธีการก็กดช่องคอมเมนต์นะครับ กดช่องไม่ใช่กดรายชื่อคนถูกใจ นะครับ กดแถวๆนี้นะฮะให้มันเจอรายชื่อคนถูกใจแล้วกันนะครับแล้วก็เลือกเลื่อนมาดู นะฮะรายชื่อเพื่อนของเราโอเค ก็เป็นคุณสมบัติของ Facebook Lite แล้วก็อีกคุณสมบัติหนึ่งก็คือกดค้างที่ปุ่มไลค์นะฮะแล้วเราก็เลือกความรู้สึกได้เห็นไหมครับ โอเค เราก็ใส่ประมาณนี้นะครับเป็นคุณสมบัติ ทีนี้ ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับการโพสต์ ไม่ว่าจะ Facebook ตัวใดก็แล้วแต่นะครับโพสต์ในคอมโพสต์ Facebook Live Facebook ทั่วไปนะฮะ คือพยายามนะครับ สลับลิงก์นะครับในการโพสต์ลิงก์ต้องสลับลิงก์ อย่าโพสต์ลิงก์เดิมย้ำๆนะครับ ครับ เพิ่มเติมวิธีการโพสต์ลิงก์นะครับ คือ โพสต์ลิงก์จะแบ่งออกเป็น2แบบ นะครับ คือโพสต์ถ้าโพสต์แบบให้มันโหลดตัวอย่างลิงก์แบบนี้อย่าโพสต์บ่อยที่ผมบอกคือสลับลิงก์นะครับถ้าคุณต้องการโหลดแบบนี้นะครับปล่อยให้มันโหลดแบบนี้แล้วกดโพสต์ นะครับ อย่าโพสต์บ่อยอย่าโพสต์ทีอย่านำลิงก์เดียวไปโพสต์หลายๆ ID เพราะเฟซมันจดจำได้นะครับจะลดการมองเห็นไม่มีประโยชน์ใดดีไม่ดีโดนบล็อกได้ด้วยนะครับ และการโพสต์ลิงก์อีกลักษณะต่อไปคือกดกากบาทออกไปนะครับ อันนี้สามารถโพสต์ได้บ่อยนะครับแล้วเลือกรูปภาพนะครับ แล้วท่านก็เลือกรูปภาพนะครับ เลือกรูปภาพมันเกี่ยวข้องรูปใดก็ได้ นะ ก็ ใส่เข้าไปนะฮะสมมุติยกตัวอย่างนะครับ แบบนี้ นะท่านก็สามารถ โพสต์ลิงก์นะครับ ที่เป็น แคปชั่นของภาพไปแบบนี้ได้นะครับ แต่อย่าโหลดตัวอย่างลิงก์แล้วก็โพสต์ลิงก์เดิมบ่อยเกินไป แต่การโหลดตัวอย่างลิงก์ก็ กระตุ้นการคลิกนะครับนำมาซึ่งการกระตุ้นการคลิก นะครับ ก็โหลดได้นะครับ โหลดตัวอย่างลิงก์แล้วก็ขอให้มันแบบสลับลิงก์แล้วกันนะครับ สลับลิงก์ไปเรื่อยๆ หรือว่าการโพสต์ถ้าโพสต์เยอะเกินไปอย่าให้มันโพสต์เกิน 5 โพสต์ต่อ 1 ID แล้วกันนะครับ อย่าให้มันเยอะ จริงๆ ผมไม่เคยโพสต์เกิน3โพสต์ต่อ 1 ID นะฮะ ก็สลับ ID ไปเรื่อยๆ แล้วก็สลับลิงก์ไปเรื่อยๆ นะครับ ที่สำคัญสร้างคอนเทนต์ให้มันเยอะๆ เราจะได้สลับหมุนเวียนกันไปหลายๆ ID นะครับ กดโพสต์ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะโหลดตัวอย่างลิงก์ดูสักครู่นะครับ ครับ นี่ก็คือเป็นเคล็ดลับในการทำ Facebook แล้วทีนี้การเข้ามาในแต่ละบัญชีทำอะไรบ้างหนึ่งก็คือเมื่อคุณเข้ามาในบัญชี ใน Facebook Lite นะฮะมันจะสลับบัญชีได้เร็วมาก นะครับ เข้ามาท่านก็มาโพสต์คอนเทนต์เสร็จเมื่อสักครู่นะครับโพสต์เสร็จปุ๊บ ทีนี้ก็มาบวกเพื่อนแป๊บเดียวนะครับ หาเลือกโพสต์ที่เป็นปัจจุบันที่สุด ถ้าไม่มีก็14 นาทีที่แล้วเนี่ยก็คือปัจจุบันมากนะแต่ว่ามีไลค์น้อยเกินไปก็เลือกโพสต์เพื่อที่เราจะบวกเพื่อนนะครับ 4 ชั่วโมงที่แล้วมี 24 ไลค์โอเคอ่ะอันนี้พอได้แล้วเป็นการค้าขายด้วยนะแล้วก็ส่วนมากน่าจะเป็นแม่ค้าเนาะแล้วก็บวกก็เข้าไปแล้วกันนะครับ24 แล้วก็บวกปุ๊บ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 แบบนี้นะครับ บวกไปเลยนะครับ ทีนี้ถ้าโควต้าการบวกเพื่อนมันเต็มก็คือ 1,000 คนเนี่ยเราไปยกเลิก นะครับ ไปดูวิธีการยกเลิกเพื่อนนะครับใน คลิป YouTube Channel ของผมนะครับ หรือว่ากล่าวสรุปเลยการยกเลิกเพื่อนก็คือท่านเข้าในเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ แล้วท่านมากดตรงนี้ไอคอนรูปคนเห็นไหมฮะ แล้วมันจะมีคำว่า คำขอที่ถูกส่งออกไปนะครับ อันนี้คือคำขอเป็นเพื่อนเราใน Facebook Lite มันไม่มีนะครับ มันมีแต่ คนที่แอดเรามา แล้วส่วนคำขอที่เราส่งออกไป เราต้องไปยกเลิกในเบราว์เซอร์ Google Chrome เปิด Facebook Login เข้าไปนะครับ แล้วเข้าไปยกเลิกในนี้มันทำไม่ได้นะครับ ยกเลิกก็คือเมื่อคุณกดเข้าไปคำขอที่ส่งออกไปมันจะอยู่แถวเนี้ย ตรงนี้มันจะมีแต่คำขอเป็นเพื่อนนะ ในเบราว์เซอร์ Google Chrome เท่านั้นนะครับ กดปุ๊บในมือถือนะ แต่ว่าในคอมพิวเตอร์คุณก็เลือกกดได้ง่ายนะครับ คอมพิวเตอร์จะทำได้ง่าย โอเค ทีนี้ ถึงไหนแล้วล่ะ <laughs> นะครับ ไปที่หน้าฟีดข่าว โอเค กลับมาตรงนี้เลย บวกเพื่อนนะครับ เมื่อคุณโพสต์คอนเทนต์เสร็จ คุณเข้ามาเลือก โพสต์ปัจจุบันแล้วก็กดบวกเพื่อนนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้เพื่อนนิดนึงนะฮะเผื่อที่แบบว่า กดไปเลยนะครับ ไม่เสียหายอะไรกดให้เพื่อนนิดนึงนะครับ กดไลค์แล้วคุณก็สลับบัญชี นะครับ ออกไปกดออก แล้วก็ไปทำบัญชีอื่นๆนะครับ บัญชีต่อไป กดปุ๊บ นะครับเข้าไปแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับโพสต์กลุ่ม คือแนะนำให้ทำ keyword แบบนี้นะครับอย่าให้มันซ้ำกัน สมมติว่า keyword ค้นหา keyword มาตรฐานก็พวกโพสต์ฟรีขายฟรี นะให้มันซ้ำกันประมาณ5 ID Face แล้วกันแต่ หลังจาก5 ID Face เป็นต้นไปอย่าให้มันซ้ำกันนะครับ ก็หาที่มันไม่ซ้ำกันแล้วกันนะครับอาจจะพิมพ์เป็นจังหวัดนะครับอุทัย นะ ขาย ประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าให้มันซ้ำกัน ครับแล้วก็กดเลือกเป็นกลุ่มนะครับในการหากลุ่ม ที่เราจะบวกกลุ่มเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับแต่ว่าก็หากลุ่มที่มันเยอะๆแล้วก็เป็นกลุ่มที่มี การค้าขายจริงๆแล้วกันนะครับอย่าให้เป็นกลุ่มเงียบนะโอเค ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ติดตามช่องของผมนะครับ บวกเพื่อนเข้ามาสอบถามได้นะครับ 099-516-2782 โอเคนะครับสวัสดีครับ